ถ้าแม่แก่คือ พ่อแม่แก่เป็นกำลังสำหรับ ลูก หลาน ว่า เรามีแม่ที่อายุยืน เราก็ คงอายุยืนเหมือนกัน มีแม่ที่แข็งแรงเราก็คงแข็งแรงเหมือนกัน ก็เลยทูลว่าแม่ต้องรักษาตัว ทูลว่า แม่ต้องเสวย เพราะตอนนั้นเสวยนิดเดียวบอกอิ่มแล้ว ท่านก็ผอมลงทุกที หมดแรง ไม่ ไม่ ไม่หิว แล้วก็แก่แล้วจะอยู่ทำไม ก็ทูลว่าอยู่สิ เป็นประโยชน์เป็นกำลังใจสำหรับลูกหลาน และนอกจากนี้ท่านรับสั่งว่าเวลาไปที่เขื่อน หรือที่ที่ไหนทำให้คนเขาเดือดร้อนต้องมาเฝ้าตรงนั้นบอกว่า ขอรับรองว่า เจ้าหน้าที่ เขายินดีเขาเป็นกำลังใจ เขาถึงเรียกท่านว่าสมเด็จย่า ในที่สุดท่านฟัง แล้วเริ่มเสวย ก็แข็งแรงขึ้น แข็งแรงจนกระทั่งที่ประชวร ก็ทรุดลงไป ก็ไปเฝ้า นั่นน่ะก็เมื่อสี่ปีที่ปีที่สร้างอนุสาวรีย์พระศรีสุริโยไทยนะ เสร็จงานทางโน้นก็วิ่ง แล่นรถมาแล้วไปเฝ้าก็พอดีทันที่เสวยก็ ท่านอ้าตะกี้อยู่ที่โน่นหรือมาแล้วนะ ก็บอกก็มาแล้ว ก็ถวาย เสวยก็เสวยแข็งแรงแข็งแรงขึ้นจนกระทั่ง ก็อยู่สี่ปี ก็หมายความว่าเราก็ รู้สึก ว่ามีประโยชน์นะคือ เป็น เป็นกำไร ที่ได้และท่านก็เข้าใจแล้วว่า แก่ยิ่งแก่ยิ่งดี สำหรับแม่ ใคร ใครที่เรา นับถือเรารักรัก แล้วก็ผู้นั้นอายุมาก แล้วโดยเฉพาะอย่างท่านท่านแข็งแรงท่าน ท่านรับสั่งอะไรท่านรู้เรื่องท่านทำงานอะไรได้ ก็เลยทำให้ มีประโยชน์ท่านมีประโยชน์ ฉะนั้น ที่สวรรคต ก็ทำตามที่ท่านรับสั่ง บอกว่าแม่แก่แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย แต่ว่าตอนหลังนี่ที่เห็นท่านทรุดลงทรุดลง ก็รู้สึกว่า ท่านจะอยู่ไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้ท่านสิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้น ก็เป็นของธรรมดา เราก็อะไรเป็นของธรรมดาเหมือนกัน ฉะนั้น ที่ท่านสิ้น และก็ได้เห็นความ รัก ความนับถือ ที่ คนทั้งชาติมีต่อท่าน ก็ปลื้มใจ ปลื้มใจว่ามีแม่ที่คนรัก ที่ถือว่าท่านเป็น เป็นสมเด็จย่า ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกัน ถ้า ใครแต่ใครเรียกก็สมเด็จย่า คนที่เรียกสมเด็จย่าก็เป็นหลานๆของเรา เป็นหลาน เพราะว่า ท่านเป็นแม่ แล้วท่านเป็นย่าของ ของ คนทั่วๆไป เราเป็นสมเด็จย่าของลูกๆที่อยู่ข้างหลังนี่ ฉะนั้นก็ เป็น เราก็เป็นญาติกันทั้งหมดแล้ว แต่ยังไงก็ตาม ทุกคนก็ รู้สึกว่ามีความอาลัย และทำให้ประชาชน ทั้งชาติ ได้มีโอกาสแสดง เป็นประโยชน์ จะว่าครั้งสุดท้ายของท่าน ที่จริงไม่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเพราะท่านยังเป็นประโยชน์ต่อไป ชั่วกาลนิรันดร์ แต่ว่าเป็นประโยชน์ เพราะว่า ชาวต่างประเทศ ทุกชาติทุกภาษา เมื่อมาเห็นว่าเมืองไทยมีเหตุการณ์เช่นนี้แบบนี้ และการแสดงคารวะบุคคลที่ควรคารวะ ต่างประเทศ แม้จะไม่ชอบเมืองไทยเขาก็ต้องชอบ เขาจะต้องบอกว่าเมืองไทยนี่มีอะไรแปลก แล้วก็เมืองไทยนี่แปลกจริงๆ ที่ มีสภาพอย่างนี้ ฉะนั้น ว่า ท่านที่มานั่งอยู่ที่นี่ก็มีคนมีหน้าเก่าบ้างหน้าใหม่บ้าง แต่ก็มานั่งอย่างมีจิตใจ อย่างที่เคยพูดมาปีที่แล้วเมื่อสองปีเมื่อสามปีเมื่อสี่ปี คือคนไทย มีความรู้สึก ที่แตกต่างกับหลาย